อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของตลาดสัมมกรนะครับ ตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับผมซึ่งเป็นตลาดสำหรับขายของทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าสมัยคงขายอยู่ตามตลาดออฟฟิศทั่วกรุงเทพนะครับ ความเป็นจริงคงทราบแล้วนะครับ ไม่ได้ทราบหรอกมีความรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ตลาดครับก็ปีสองปีแล้วล่ะวันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่ตลาดสัมมกรนะครับ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พ่อค้าแม่ค้าที่ได้ขายที่นี่นะครับ แล้วก็มีการรื้อของออก นะครับ แล้วก็มารื้อของออกถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ซึ่งบริเวณที่เอ่อ จะต้องทำใหม่นะครับ ก็จะอยู่ข้างน้ำมันปั๊มน้ำมันเชลนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นวันสุดท้ายของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ตลาดสัมมกรนะครับเนาะ มันมันมันต้องมีการพัฒนาครับเนาะก็ ต้องขยับขยายไปขายที่อื่นเนาะ โอเคนะ